<laughs> ฮะ ถึงแล้ว บ้านลาล่า โอ้ถึงแล้วเราจากลากันแล้วสินะ ยังไม่จากลาคิดว่าจะมาอยู่บ้านลาล่าสัก2 คืน หรอ2 คืน 2 วัน ใช่ ไม่ก็3 วันไปเลย โอเค เข้ามาเลยท่าน โอเค โอ้ยช่วยด้วยอ้าวท่าน โอ้ยแต่ไม่กินรถใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเฮ้ยนี่ไงบ้านลาล่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอ่ะต่างจากอันก่อนมากเลย ปกติต้องมีรั้วนะเนี่ย ใช่ ลาล่าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนสีบ้านด้วย ใช่เปลี่ยนสีบ้านหมดเลย แต่บ้านต้นไม้เยอะมากเลย ทำไมของมันกระจัดกระจายหมดเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้มาเร็วท่าน ของบ้านรู้สึกว่าหายเป็นเยอะมากเลย จริงเหรอ ขอดูหน่อย ก็ไปดูข้างใน อ่ะไปแล้ว เนี่ย ไปมาเร็วเร็วเร็วเปิดไฟเนี่ยไว้นี่โอ้โห อันนี้มันหล่นมาเหรอ ใช่ มันหล่นมาตอนที่ลาล่ากำลังเล่นเกมสบายๆอยู่ โอ้ เห็นหลังคาเลยข้างบน โอ้ ใช่ โอ้ยติดติดติดโอเค มาเร็ว มาแล้ว มาแล้ว ลาลาลาด้วย จิ๊บจิ๊บจิ๊บ โอเค จิ๊บปิดประตู โห อะไรหาย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ย ทำไมที่รองทีวีมันหายไปหมดเลย หมดมันก็มีโต๊ะ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่มีอะไร อยู่เหมือนเดิมเลย แต่ถ้าท่านเปลี่ยน แต่ถ้าท่านน่ะ แบบกลับบ้านน่ะ ไม่ค่อยมาบ้านลาล่าประมาณ หลายๆอาทิตย์อะ เป็นเดือนๆอะ แต่ว่าลาล่าจะเปลี่ยนไป หมายความว่าไง ใช่ ว่าลาล่าจะเปลี่ยนไป โอเค <gasps> วู้ ลาล่าทำห้องนอนให้ด้วยเหรอ ใช่ ลาล่าทำห้องนอนให้ด้วย โอเคครับ thank you มากเลย ห้องนอนนี่น่าแบบ เอาพี่หมอนปูไป จะได้นอนด้วยกันแล้ว เฮ้ย รถใครเนี่ย รถใครเนี่ย เอ๊ะ ใครเนี่ย สวัสดีครับ เอ๊ะ เขาไม่ตอบเลย เรียกไป ลาล่าเจอคนอยู่ข้างนอกด้วยเขาใครอ่ะอ๋ออันนั้นเพื่อนบ้านลาล่าเองแหละ เขาชอบทำมายากล ก็จะเห็นเขาทำมายากลแหละ เหรอ ใช่แต่บ้านลาล่าชอบมีสัตว์อะไรมา หน้ากากไม่รู้อะน่ากลัวมากเลย เหรอ น่ากลัวมากแล้วเราก็จะปิดหน้าต่างเลย แต่บางครั้งลาล่าก็จะดูเพราะมันมีบางตัวที่น่ารัก มีแมวน้ำด้วยฮะมาได้ไง เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เขาสำรวจบ้านหน่อยโอ้ มีคอมด้วย โอ้โหแล้วนี้หายไปหมดเลยอะ ปิดทีวีก็แล้วกันโอ้ถึงละโอ้นี่จำได้เลยแค่ก่อนหน้าเปิดเองน่ากลัวมากเลยหนีขึ้นข้างบนไปเลยลาล่านี่วิ่งหนีคนแรกเลยเฮ้ยก็มันน่ากลัวนี่นะ ลาล่าเป็นคนกลัวผีเอ๊ะ เหรอใช่ลาล่าเป็นคนกลัวผีโอ้ โอ้ สวัสดีครับ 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 พอดีคุณอยู่บ้านหลังไหนเหรอครับ หลังสีฟ้านะครับหลังสีฟ้าเหรอครับแต่ทำไมชอบเดินเล่นบ้านเลยครับ ไปไป ลาล่าเพื่อนบ้านลาล่าเป็นผีหรือเปล่านะโอ้ ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เปิดประตูให้ผมหน่อยครับผมขอเข้าไปได้ไหม โอ้ยเฮ้ยทำไมเขาดูแบบแปลกจังเลยอ่ะ โอ้ย แปลกมากเลยอ่ะมันเป็นเลยเด็กมาเลยอ่ะอะไรนะ ไม่มีอะไรโอเคโอ้ แต่เขาชอบทำมายากลน่ะเมื่อกี้ ปานเห็นเขาทำมายากลใช่ไหมแยกร่างออกไปสู่สวรรค์แล้วก็กลายเป็นผีอุจอ่อนอ๋ออะไรนะ กลายเป็นผีจูอ่อนอันนั้นยังไม่เห็นอ๋อ โอเค เขาชอบมาป่วนบ้านแล้วล่ะหนึ่งเพราะว่าเขา ไม่รู้แหละแต่เขาไม่ค่อยชอบเขาไม่ค่อยพูดแต่เขาจะทำมายากลให้ตลอด จะทำไปเพื่ออะไรเนี่ย เปิดทีวีดีกว่า ช่องนี้ เสียงเพลงนี่แหละฉันชอบ ทำอะไรดีน่ะ นี่เราดูอะไรอยู่เนี่ย แล้วลาล่าอาบน้ำเสร็จยังเนี่ยโอ้ยลา บ้านจ๋า อาบน้ำไปเลยอาบน้ำอ่ะโอเค อาบน้ำข้างบนใช่ไหม อาบน้ำข้างล่างเลยก็ได้นะ อาบสิไปแล้วจ้า โอเค อาบน้ำข้างล่างแล้วเราจะอาบยังไง มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยดูแลนะ ไปอาบข้างบนดีกว่า ขออาบข้างบนนะเพราะไม่มี ที่อาบน้ำเลย โอเค ทำอะไรอ่ะ แอบดูก็หน้าต่างอยู่นะเนี่ยโอเค ไปปิดละ เปิดไฟ ก็อาบน้ำให้สดชื่นไปดูวันตลอด อ๋ออ้าวหายไปไหนเนี่ยจุ่มดีเหรออ้าวโอ้ย ลืมให้โฟน เฮ้ย การครั้งหนึ่งมีผู้กองแสนไกลมีผู้ชายตัวไรตัวใหญ่ สูสบู่ อ้าว สบู่หาย เอาอย่างนี้สบู่ลอยได้ การครั้งหนึ่งมีผู้กองแสนไกลมีผู้ชายอันตาไอ้ไม่ใช่ การครั้งหนึ่งมีผู้กองแสนไกลที่อาณาจักรเสียงแสนใหญ่ อ้าวจุ่มลืมไปนู่น การครั้งหนึ่งมีผู้กองแสนไกลมีอาณาจักรแสนใหญ่ มันมีเกลียวแกลบของมีบ้านอะไร จ้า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  เราไม่เป็นไร ไปอาบน้ำกันดีกว่า มาเลย โอเค ไปนอนกัน เดี๋ยวแล้วก็มาแหละนอนก่อน แล้วเราทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเคอุ้ยอุ้ยอะไรอะท่านไม่รู้อะ เอาไปดูไปดู เฮ้ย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 ตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวมากเลยลาล่าว่ะจะตกใจมันเลยนี่แหละตัวนี้ลาล่าเจอตลอดเลย โอ้โห มันไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะมันน่ารักจะตาย ก็ มันเหมือนคนเลยอะเจ้าของบ้านนั้นหรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าใช่เจ้าของบ้านนั้นตัวเล็กจะตัวเล็กได้ไงตัวใหญ่นะก็จริงอะเขาจะใส่ไม่ได้ไง แต่มันโอ้ยมันเหมือนจริงมากเลยอะ ใช่อะแต่ มาน้ำยีได้ไง เออจริงมาน้ำยีได้ไงแปลกมากแอบเปิดประตูแค่ไรดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยตัวมันคือมันว้าวเอาไปเอาไป ว้าวทุกคนคิดได้ความสวยงามมาก เฮ้ย ปิดประตูไม่ใช่ปิดประตู อ้าว น่ากลัว นี่ไล่ตามหรือจับเอง อยู่ไหน เนี่ยอยู่นี่ จะไปไหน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 ว้ายโดนขังเลยแกออกไปไม่ได้หรอก ออกไปไม่ได้หรอก ว้า เมื่อกี้มันแปลงร่างเหรอเมื่อกี้ ไปไม่ได้เลยว้า มันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย ไว้ออกไปไม่ได้เลยโอ้ยอีกแล้วเป็นเจ้าแปลงร่างจับได้แล้วเหรอ เอ้า มันตัวเย่สมอลเล่ไปแล้วตัวสมอลเล่ไปแล้วปิดประตูกันเลยจะได้ไม่ให้มันเข้ามาอีก โอเค หวังว่ามันจะไม่เอาเข้ามาอีกนะ เกาสิไอ้ stop แล้วท่านอยู่ไหนอาบน้ำไงอ๋อ ใช่เหรอ จริงๆก็อยากอาบน้ำเนี่ย อ๋ออาบเนี่ยอาบน้ำ อ่ะมันมาอีกแล้วอ่ะเนี่ยมันน่าจะกระจกอีกแล้วล่ะล่ะเปิดดีกว่า โอ้โอเคคงเปิดไม่ได้แล้วแหละอ้าวเปิด ว้า sorry ทีนี้ลาล่าเพิ่งเอามา จับ ตัวเหนียวอ่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่ยังนาฬิกาน่าจะพัง โอ๊ยตกใจลาล่ามาทำไมเนี่ยอย่าคิดว่าลาล่ามาด้วยนะถ้าก็จำสกายอยู่ข้างหลังนะจริงเหรอไม่เชื่อหรอก แน่จริงก็ลองหันไปน้องสิ ใจเหรอเอ๊ะ โอ๊ยตกใจหมดเลย อ่ะพัดลมอะไรเนี่ย พัดลมบ้านลาล่าดูแปลกๆเลยมันปักเฉยอะ พูดอะไรออกมาไม่มีอะไรโอเค ดูสิกี่โมงแล้ว ดูสิ ตอนนี้ประมาณ 11:17 มืดแล้วไปลาล่าอาบน้ำกันดีกว่างั้นให้ท่านอาบก่อนแล้วลาล่าก็อาบคนที่กา เอ้ยลาล่าอาบคนที่สองจากนั้นก็อาบคนที่สามไปนะจ๊ะคือเดี๋ยวโอเคแล้วโอเค ไปท่านไปอาบเลยโอเค แล้วท่านอาบน้ำ ช่างนานจริง มาลาล่ามาอาบน้ำ ลาล่าอยู่ไหนอะไม่รู้อยู่ข้างนอกมั้งอยู่เอ้ยอยู่ตรงบันไดเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว ถอยไปไหนบัน ไปเอาไปเลยแล้วเราจะอาบน้ำแหละโอเคเอ้ยไอ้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 โอเคไป ไอ้ถือที่แฝไปออกเอ๊ะ อาบเสร็จยังอะลาล่า อาบเสร็จยังเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะเหรอโอเค ไปเลย โอเค ลาล่าเปิดอาบน้ำให้แล้ว อาบเสร็จแล้วจ้าโอเคลาล่ารอนานเลย ไม่ต้องทำความสะอาดสักหน่อยไปนอนกัน โอเค ปิดไฟด้วยนะปัน โอเคจ้าอีเอ้าโดนประตูบันเฉยเลยอ่ะ โดนประตูดันน่ะ sorry ทีโอเค ไปจ้าท่าน ฮ่าย ธุระของเราแล้วก็คือการปิดไฟ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมาอีกแล้วตัวเป็ด โอ้ย ตัวเป็ดมาอีกแล้วอันนี้เป็นเป็ดด้วยโอ้โหเอาไปเลี้ยงดีไหม ปิดก่อนปิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ แปลกเดี๋ยวมันเข้ามาได้ โอ้ยน่ากลัว <coughs> ปิดไฟนี้ ปิดไฟนี้ อุ้ยปิด เป็ดโอ้โหมันจะขยับอยู่เลย ถ้าไฟมันเปิดเลย โอ้ย มันมาตรงนี้เลยมันจ้องจะเล่นเรา เฮ้ย อะไรเนี่ย เข้ามาในห้องน้ำสิ เฮ้ย มาแล้ว ทำอะไรอ่ะท่าน กำลังเปิดทีวีดูอะไรสักอย่างอยู่แหละดูเขาเล่นบอลกันสปอนบอลเหรอบิกินี่บอทตัม โอ้ย ดูนี่ดีกว่าโอ้ยท่านดูผู้หญิงไม่มันเป็นเพลงเฉยก็เพลงเป็นรูปภาพนี้ดิอ๋อ ลืมปิดทีวี แอบดูดีกว่า ลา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 มันหายไปแล้ว เฮ้ยขอชื่นใจหน่อย <laughs> โอ้ ไปนอนได้แล้ว โอเค ไปนอนเร็ว ไปนอน ปิดทีวีได้เลยท่าน โอเคเดี๋ยวปิด ให้อ้อยจุบโอเค ไปเลยแล้วนอน แป๊บนึงสิ จุ๊บตายมาแล้วโอ้ยเจ็บเหยีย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 บโอเค ไปนอนกันโอเคไปนอน โอ้ยใครเปิดไฟโอ้ยเปิดไฟทำไมเนี่ยเราต้องจากลากันแล้วเออใช่ลืมเลยไปอาบน้ำเลยแบน โอเค ง่วงจะเลยง่วง โอ้ยทำไมต้องจากเลยขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เสร็จแล้ว อาบไวจังเลย ก็อ่อนไวแล้ว ไปอย่าไปนอนอยู่รถแล้วเนี่ย ได้เลยเดี๋ยวขับเองโอเค เดี๋ยวไปนอนโอเค แต่แล้วเราปิดไฟก่อนสักแป๊บนึง โอเคปิดประตู โอเค ไป ไปไหนอะไปดูห้องนอนใช่ไหมโอเค ทำไมเปิดไม่ได้เอามาเปิดข้างบน ทิป โอ้ย ดูบรรยากาศสิสวยเลยใช่ สีสวยแฮะไม่ชอบมันชอบดี เดี๋ยวล่าบ้านลาล่าอาจจะเปลี่ยนไปจริงดิใช่ อ๋อโอเค เดี๋ยวไปเอารถให้โอเค จากบ้านนี้ละคิดถึงบรรยากาศเช้าๆนี้จังเลยฮะมันดูสดใสดี อ๋อนี่ไงรถให้มาแล้ว ขับไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ เพื่อนบ้านก็น่าจะนอนอยู่อะ ลาล่าจะไปแล้วนะ อ๋อเหรอจะไปแล้วเหรอรอลาล่าด้วยลาล่ายังไม่ได้จากลาเลย เดินช้ามากเลยเดี๋ยวก็ไม่ได้จากลา โอเคเสียงหนุ่มแหละเอ๊ะ ใช่หรอไม่ต้องเสียงหนุ่มโอเค ไปไปสิโอเคโอเคโอเค ปิดประตูทำไมอ่ะเอา น่าจะจากแล้วข้างนอกไง โอเค เอ้ยเปิดประตูกัน โอเคโอเคเปิดประตูได้แล้วไปเลยโอเค แล้วเราจะได้จากลาสักที โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะไว้เดือนหน้าหรือจะมาใหม่นะเดือนหน้าป้าลาล่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะเร็วจังเลยอ่ะเงินเยอะไหมใช่ไหมล่ะใช่ โอเคบ๊ายบายบาย ไป บ๊ายบายนะลาล่าไว้เจอกันใหม่เดือนหน้า ไว้เจอกันใหม่กับบ้านลาล่าแล้วบ้านลาล่าจะตายแต่ข้อไงจะพัง พังได้ไงอ่ะ ไม่มีอะไร อะไรของลาล่าเนี่ย แค่กำแพงจะไอ้นี่เฉยแหละโอเค ไปได้ไหวแล้วนะ โอ้ยไปต่อไหม <laughs> เอ๊ะแล้วก็สีขาวอยู่ข้างๆเราใช่ไหมล่ะใช่แล้วอยู่ข้างๆเรา ลาล่าจะเปลี่ยนรถใหม่หรือเปล่าเนี่ยขาวๆเนี่ยไม่เปลี่ยนหรอกให้ลาล่าไปแล้ว จ้า โอ้ยไปแล้วนะไปเลยไปเลย โอเค เดี๋ยวก็อดทนร้อนได้ไหม <laughs> ไปลาล่าปิดประตูแล้ว เข้าไปข้างในแล้วมั้งก็ไปเถอะถอยหลังเลย ถอยหลังนะโอเค จึ๊บ เอ๊ะจึ๊บจึ๊บโอเคจึ๊บ คิดถึงบ้านลาล่าจังบ้านสีขาวของลาล่าและบ้านของลาล่าและลาล่า จากลากันแล้วไง เดี๋ยวต้องเจอกันเดือนหน้าไม่ได้เจอกันนานแน่ ใช่นี่คือครึ่งเดือนใหม่เองอย่าบอกนะว่าจะตกแล้ว